พาหม่ามี้ไปเก็บเห็ดนะ
อือฮึ
นี่เห็ดสดๆด้วยอันนี้เขาบอกที่นี่มีเห็ดให้เก็บแล้วก็ให้ทำสดๆด้วย
ทำอาหารเหรอคะ
ใช่เก็บปุ๊บไปเราไปทำเลย
อืม
นี่เจอพี่เจ้าของร้านน่าจะใช่เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่เจ้าของที่นี่ป่ะครับ
สวัสดี
ใช่ครับ
ที่นี่ที่เขาบอกว่าเป็นฟาร์มเก็บเห็ดสดๆแล้วไปทำเลยใช่ไหมครับ
อ๋อฟาร์มเก็บเห็ดสดๆครับ
อ๋อ
แต่ถ้าทำเนี่ยเรามี ครัวเราทำให้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ตอนที่เก็บออกไปนี่ให้เก็บออกไปที่บ้านเอาไปทำที่บ้าน
โอเคแล้วรู้ที่นี่คืออะไรพี่ชื่อ
พี่โอครับ
พี่โอและน้อง
ออมค่ะ
ออมนี่ลูกสาวพี่
สวัสดีค่ะ
พี่อันดาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ฝ้ายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปดูไหม
ไปดูเห็ดกันลูก
ไปดูเห็ดกันไป
มาดูเห็ดเรามีเห็ดหลายชนิดเลยนะเห็ดสีชมพูก็มีสีเหลืองก็มี
แล้วสำหรับกับเบบีตัวขนาดนี้เนี่ยทำอะไรให้เขาทานได้ไหมครับ
ถ้าเด็กๆเนี่ยยังฟันยังไม่เยอะมากหรือว่ายังเคี้ยวยังไม่ค่อยได้ก็ทำเป็นซุปก็ได้ครับ
ค่ะ
ซุปเห็ดนะครับเอาเห็ดทำซุป
เพราะปกติแล้วก็จะแบบน้องก็เคยทานเห็ดแต่ว่าจะทำแบบว่าเห็ดหอมอะค่ะ
ครับของเราที่นี่ไม่มีเห็ดหอมแต่เรามีเห็ดอย่างอื่นเรามีเห็ดทั้งหมด12 ชนิดเลยครับแต่วันนี้อาจจะเจอสักประมาณ7-8 ชนิด
ได้ครับลองดูครับ
ไปชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็คือก่อนเข้าเราจะต้องใช้พื้นรองเท้าเราแตะ น้ำนะครับ
โอเค ครับมา
น้ำนี้เป็นน้ำคลอรีนนะคะ
อ๋อน้ำ
ผสมคลอรีนเข้าไป
เวอร์
ของอันดาไม่ต้องนะครับ
คือไหนๆขอ tip and trick ของพี่ก็หน่อย เราก็ครอบครัวใหม่
ค่ะ
ยังลูกเล็กที่มีอะไรแนะนำมั้งไหม ในการ ดูแลครอบครัวเลี้ยงดูลูก
ที่ผ่านมาก็คือหลักของเราก็คือ ลูกคนก็คือสอนให้ว่าให้เล่นกีฬา นะครับ
อืม
และที่สำคัญก็คือฝึกให้เด็กมีวินัย นะครับ พอถ้าเด็กมีวินัยแล้ว เราไม่ต้องคอยมาจ้ำจี้จ้ำไชมากเลยว่าเรื่องอ่านหนังสือ เราจะไม่บ้านผมจะไม่เจอปัญหาเรื่อง ทำการบ้านหรือยังให้มาทำการบ้านให้ไปอ่านหนังสือนะอะไรเงี้ยพอเข้ามา ม.ต้นแล้วก็เด็กก็จัดการเองได้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตใช่ไหมครับพี่
ครับครับ ก็คือผมอยากให้เกิดความรู้สึกนี้ก็คือไว้ก่อนคนจะเข้าใจว่านักกีฬาจะเป็นพวกไม่ค่อยเรียน แต่ของพี่เนี่ยที่เปลี่ยน
อืม
concept แล้วคุยกับลูกก็คือเรียนดีกีฬาเด่น
แล้วอะไรคือหลักๆเลยที่พี่พยายามจะ input หรือใส่ให้กับ ลูกของพี่ปลูกฝังเรียกว่าปลูกฝังดีกว่าอะไรที่พี่พยายามปลูกฝังลูกๆทั้งสามคนตลอดเวลา
ปลูกฝังลูกทั้งสามคนตลอดเวลาก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ คือ เรียนให้เรียน
อืม
เล่นกีฬา
เน้นเลยอ๋อโอเค
นะครับ ก็คือตรงนี้แหละ
ให้มีความรู้และมีความสามารถ
ครับแล้ว ก็อีกอันหนึ่งก็คือดนตรี นะครับก็คือ
เล่นด้วยเหรอคะ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงดนตรีช่วยอะไรกับชีวิตบ้าง
ก็คลายเครียดอะค่ะบางทีเวลาแบบเราเครียดจากเรียนหรือเครียดจากซ้อมซ้อมหนักมากไม่มีที่ระบายก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบายคลายเครียด
อืม วันนี้มาเต้นเนาะ
มาสายเต้นนะคะ
เต้นนะเต้นโชว์ไหมลูก เต้นโชว์ว่าตึงตะตึงตึงตะ
อ่า
ครับ
ก็อันนี้เป็นเห็ดที่น้องเก็บมาเมื่อกี้
ครับ
เขาอยากมาฟาร์มแล้วพี่ก็นำมอบให้น้องแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปทำที่บ้านนะครับ
ได้ครับพี่ได้อันที่ตกล้างให้ยังพี่
อันนี้ตกล้างยังครับ
รอเล่นเดี๋ยวไปล้างเอง ขอบคุณมากครับนี่เอาไปทำให้หมากิน
อืม
พี่มีไหมมีเมนูอะไรไหมถ้าสมมติผมไปทำให้ลูกผมกินเนี่ย
เอาไปผัดลองนะครับหั่นเป็นชิ้นชิ้น
อืม
แล้วก็ผัดธรรมดาแต่ถ้าจะทำให้ลูกนะครับก็ไปปั่นให้ละเอียดก็ต้ม แล้วก็เหยาะเกลือ
อ๋อโรยเกลือนิดนึง
นะครับ ก็เป็นซุปเห็ด
เอ๊ะ
อืม จริงๆแล้วเราสามคนตั้งใจจะมายิงเมล็ดพันธุ์นะคะเพราะว่ามันจะมีแบบเป็นหนังกระติกแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงไปเพื่อเหมือนแบบเป็นการปลูกป่าแต่ว่าวันนี้เขาปิดร้านกันเราก็เลยอดยิงแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม
ไฟว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาดูธรรมชาติแบบว่าเป็นหุบเขานะคะแล้วก็อากาศเย็นสบายแล้วก็ ถือว่าเป็นที่สูงแล้วก็ได้แบบโอโซนเต็มที่เนาะพี่หนุ่ม
มาสูดโอโซนกันไป
<laughs>